ในวาระปีใหม่เนี่ยผมเคยเล่นคำไว้ว่าอวยพรเนี่ยนะครับ คืออวยเนี่ยหมายชีวิตความเป็นอยู่ของเราเอง ส่วนพรนี่คือคำแห่งความดีที่ปรารภถึง ถ้าพวกเราแต่ละคนเนี่ยนะครับได้ทำความดีไว้เยอะแปลว่ามีความดีเต็มอวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องให้พรกันอีก แต่ธรรมชาติคนก็คือช่วยพูดเป็นกำลังใจหน่อย ก็เป็นว่าด้วยความดีของแผ่นดิน ด้วยพระบารมีของในหลวง ด้วยความดีของเป็นแผ่นดินพุทธด้วยความดีของท่านผู้ชมเองและของผมรวมกัน ขอให้ทุกท่านจงเป็นคนที่รวยรู้เรื่อง รวยรู้เรื่องคือรวยอย่างมีสติ ไอ้พวกรวยไม่รู้เรื่องนี่คือรวยแบบเอ๊ะอยู่ๆรวยได้ยังไงสงสัยเงินมาสองร้อยล้านไม่มีที่มาที่ไปเนี่ย มันก็ทำให้รวยไม่รู้เรื่อง ขอให้ท่านรวยรู้เรื่องกับทุกคนครับ
จับมือกันไว้ อวยชัยอวยพร